แฮ่ ๆ ๆ มาหาลักต้นไม้อิหยังบัดนี้
ไม่ไล่ลัก ซิงเสกำลังจะพิจารณาว่า
เอ๊ มันแปลก ๆ ซินแสคงเลี่ย
ตรงที่มันเป็นใบขักขากลัง เป็นใบขากใบไหม้ต้องตักออก
เออ เออ
เพราะในทางซิงเสแล้วมันจะทำให้ชีวิตเรามังติดมังขัก มังไหม้มังหมองไปตามต้นไม้
อืม
เห็นไหมเวลาไปงาน มันก็จะไล่ลางาน เนื่องจากว่าเสียงแหกเสียงแห้งเพราะว่าต้นไม้ ต้นไม้บางหลางทำให้เราเสียงแหก
อืม
ตักออกแล้วก็ ทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า
ว่า
มันจะทำให้เปลืองสาร อาหารของใบอื่นที่จะไปเลี้ยงมาเลี้ยงมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่าใบมันขาด
อืม
มันไม่สวยแล้วเพราะตักออกเห็นไหม ตักออกมันก็จะไม่มีใบอันนี้
อืม
อ่า ตักตรงนี้ก่อนมาใช่ละ ตักออก ตักออกให้หมด
โอ้ย เด้อ ใจเย็นนะซินแสใจเย็น
ตักออก ก็เอาไปแกงได้นะ เห็นไหม มันไม่สวยเราก็เละออกไป โอ้ ทำขายมากทำขายมาก โอ้มันมีหน่อใหญ่มากเลยอ่ะ
เยอะเลย
แล้วซิงเสียกลับบ้านกล่องนะอะไรนะจะมา ตักเอาให้หมดเลย
ต้นนี้แต่ก่อนซื้อมาในราคา สี่พันบาทตรงเนี้ย
ว่าทำไมมันถูกจังวะ ตั้งแต่แรกๆซิงแสพาเร่งต้องละหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
<chuckles>
ถ้ากองเท่านี้น่าจะประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะ
พี่น้องครับ วัดบ้าต้นไม้ญ้อนอีซินแสอีผีบ้านี่ล่ะ
น่าจะหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะ
เอ้
แต่ตรงนี้มันเหลือไม่เยอะแล้ว
ย ตอนนั้นสิปล่อยให้มันไล่ขึ้นไปพู้นล่ะ
มันก็จะเติบโตไวนะ
อันนี้ไม้หรือหนองกิง
ฮะ
มังไหม้หรือมังหนองกิง
ฮะ
<chuckles> มันไหม้หรือมันหนอนกิน
<laughs>
<laughs> ก็สงสารซินแสเนาะ ก็สิว่าจั่งใดซั้น เอาเธอลองเว้าเบิ่งซั้นเอ้า
มังไม่หรือหนองมังกีงหรือหนองกีง
เออหลอนหรือน้องมังกิง ฮัลโหล ยูนิเวิร์ส ตื่นแล้วเหรอ เรียกเหยื่อหน่อยเขาจะไปเล่นน้ำกัน <laughs> อีกแล้วเหรอ
พี่อามีน้ำยาซักผ้าไหมอ่ะ
เหมือนจะมีนะ มันมีมักอยู่ไรถุงอังเลืองมีซัก มีผงซักฟอก เดี๋ยวไปดูก่อน
มันมีแต่น้ำยาถูพื้นกับปรับผ้านุ่ม
อันนี้ก็ไม่ไล่ซักเลย
ข้างหน้าสิเป็นจังได
นี่ไง อันนี้อะไรเนี่ย คอมฟอร์ตเนี่ย
ปรับผ้านุ่มนะนี่
เหรอ มีอีกอยู่นะห้ากล่อง มันมีมักอยู่ไล่ถุง อยู่ในถุงใหญ่มากเลยนะ หากล่อง ถุงมังอยู่อะไรอ่ะ เออถุง
ไม่หิวข้าวยังอ่ะ อืม หิวข้าวไหม หิวแล้วเหรอ จะกินขาหมูไหม ขาหมูอยู่ไหน ไม่ไหนครับ
อยู่ในตลาด เยอะ
ร้านพี่สาวแกเปิดยังไม่ออกไปกินอยู่ร้านแล้ว
ผงซักผ้าเราอยู่ไหนอ่ะ
ซื้อผ้าอยู่บนรถ
อยู่บนรถเหรอ อยู่บงล็อกเอก อยู่บงล็อก ว่ามันคุ้นๆนะ ถามน้องหยูสิอยู่ไหน ถามนัดดู
นะ
โอ้นี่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  เหมือนกันเหรอ
ซักผ้าเหรอ
ซักหรือปรับ
ทำไมบอกว่าหอมนาน
ก็หอมนานก็ซักก็มันหอมนาน
ปรับผ้านุ่มนะเนี่ย
เหรอ
ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม
เหรอ
โดย นี่อะไรเนี่ย
ก็มันมีอยู่ดี อ้าวซิงแส มายังไง
มาตักฝั่งนี้ไง
สั่งบอกนัดหน่อยสั่งอันนั้นแล้ว
ตักฝั่งนี้
สั่งลาบขมต้มแซ่บแล้ว
การเงินการงานก็
สั่งเหล้าผมต้มแซ่บแล้ว
จะจะไล่ราบรื่นเจ้าของบ้านก็จะไม่เจ็บไม่
น่าจะสั่งก้อยคั่วไหม
สั่งครับ
ทางทาง
โอเคครับ
มีแต่ข้าวเหนียวครับ
ชีวิตมันจะแหลกแต่ก้าวก้อยขั้ว
<laughs>
ตักออกเราจะไล่ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยการเงินการงานโอ้ตังอังโต้งอังนี้มันเป็นโต้งรวยทรัพย์
ใช่ครับสีทอง
ใช่ไหมใช่ไหม โต้งรวยทรัพย์สีทองเห็นไหม มันจะรวยไม่ได้เพราะว่า ใบมัง เห็นเลขหก
อืมฮะ <laughs>
เพราะว่าใบมังขากมังไหม้หมดแล้ว
อืม
ก็จะทำให้ทรัพย์สินของเรามังขากมังร่วงไปด้วย
อืม
ตักออกตักออก ค่อยๆตักไปแล้วมันจะไปลงยอกมั่งแล้วก็ ตายซิไงแกนะ ตัดออกตัดออกใบกอง ใบไหนที่มันเสียหายเยอะๆออกให้หมด ตรงนี้ต้อง
นี่แหม ฮอยงัวมากินใบอันนี้อีหลีเดะนี่
งัวเข้ามาเหรอ
เออ นี่เป็นฮอยเล็บงัวนี่เต็มอยู่นี่
งัวจะเข้ามาได้ยังไง งัวบ้างนี่มันมีปีกแน่ๆ
ไม่ มันเดินเข้ามาไง ประตูเราไม่ได้
อ๋อประตูไม่ปิดตองเช้า
ปิดตอนเช้านี่ นี่มีแต่ฮอยงัวนี่ มีแต่ฮอยกีบงัว
ตอง
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ ฮอยกีบงัวคักๆ
โอเคตองเช้าที่สดใส
อืม
หรือว่าเป็นกวางสองตัวที่มังมาเลี้ยงนะ
หรือเออ หรือเป็นกวางสองตัวที่ออกมาฮะ เนี่ยมีแต่ฮอยเหมือนกวางเหมือน เหมือนงัวเลย
เป็นรอยขีดกวาง ที่ว่า
มันจะออกมากินบ่ เบิ่งไหน บอกดู ตอนนี้ก็ขึ้นตามจุดประสงค์ของเจ้าของบ้านแล้วนะ
ทางไหน
เนี่ย จะให้มังไต่ตั้งพลังเพลัง
เออไอ้มังไต่ขึ้นไปอ้าวมังมีมังมีที่มังไต่ลีกว่านี้นะ
มันขึ้นแล้วนะมันติดแล้ว
ไม่ใช่มังมีซานิกที่ไต่ลีกว่านี้อีก
อะไรอ่ะ
งูเขียว
โอ้ ละน้อยดูมันกำลังออกดอกเต็มเลยเนี่ย
อันนี้คือต้ง
กาลิงนางฟ้า
กาลีนางฟ้า
กาดิง
กาลิงอ๋อนึกว่ากาลิง
เออ เนี่ยเจ้าน้อยกับบานเต็มเลยดิบัดนี้ เฮ้ยยอด โอ้พี่น้อง เยอะเลยเต็มเลยเนี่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 ยพี่น้องเต็มเลย อุ้ยออกดอกสวยจุงเลย เทศบาลสวยจังเลยเทศบาลสวยจุงเบย สวยจุงเลย
เออ เอ้า ทางไหนเนี่ย
มันซักแงแก่แล้ว
ดีแล้วเหรอ โอ้ย
อะไร
พอดีเลย รออยู่นี่กองนะ
อืออหย่างน้อยบัดนี้เนาะ
รอกองรอกอง
เอาพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าละน้อยไปหาอีหยังครับ บ๊ายบาย